การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีสองผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่และซื่อสัตย์ที่สุดในดินแดนนี้นั่นคือโฮ่งสุนัขผู้หาญกล้าและเหมียวแมวผู้เฉลียวฉลาดทั้งสองอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆใกล้ป่าลึกที่ล้อมรอบหมู่บ้านทั้งโฮ่งและเหมียวต่างก็รักและปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตรายต่างๆอย่างสุดกำลัง วันหนึ่งมีข่าวลือว่ามีอสูรร้ายเข้ามาใกล้หมู่บ้านชาวบ้านพากันหวาดกลัวแต่โฮ่งและเหมียวตัดสินใจที่จะปกป้องบ้านเกิดของพวกเขาโฮ่งใช้ความกล้าหาญของเขาในการเผชิญหน้ากับอสูรร้ายส่วนเหมียวใช้ความเฉลียวฉลาดในการวางแผนล่ออสูรร้ายให้เข้าไปในกับดักที่พวกเขาเตรียมไว้ เมื่ออสูรร้ายถูกจับชาวบ้านต่างพากันยินดีและขอบคุณโฮ่งและเหมียวทั้งสองได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของหมู่บ้านจากวันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขโดยมีโฮ่งและเหมียวเป็นผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์และไม่เคยทิ้งหน้าที่ของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกล้าหาญและปัญญาเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญหน้ากับปัญหาและไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหนหากเราร่วมมือกันก็สามารถเอาชนะได้เสมอ